เที่ยวกิ๊กก๊อก จะพามาชม มาเที่ยว มาไหว้พระที่วัดโพธิ์เก้าต้น ตลาดไทยโบราณย้อนยุคบ้านระจัน วัดโพธิ์เก้าต้น อำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีนี่เข้าไปภายในตลาดก็มีการตรวจคัดกรองนิดนึง ผู้คนก็มาเที่ยวกันเยอะวันนี้เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ซึ่งเปิดสัปดาห์แรกนะเขาเปิด 4 5 6 วันนี้ผมมาวันที่ 6 ผู้คนก็จะบางตานิดนึงแต่ก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะจากรถที่จอดนี่ เยอะแล้วก็ตลาดมันกว้างผู้คนก็เลยดูบางๆไปนิดนึงแต่ว่า ยัง เป็นที่สนใจของผู้คน ทุกสารทิศนี่อาหารการกินมากมายนะครับ ขนม อาหารหวานอาหารคาว น้ำดื่มต่างๆ มากมายสินค้า ของฝากสินค้าเบ็ดเตล็ดต่างๆราคาไม่แพง นี่ผู้คนก็กินไปด้วยนั่งชมการแสดงไปด้วยนี่เห็นไหมการแสดงเวทีกลางน้ำเลย ผู้คนก็นั่งดูกันอย่างใจจดใจจ่อ ผมให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆ นี่แหละครับการแสดงบนเวที ของน้องๆที่อยู่แถวๆนั้นแหละนี่เห็นไหมโอ้โหดูกันแบบสนอกสนใจ <laughs> เที่ยวกิ๊กก๊อกพามาชมบรรยากาศกันก่อนที่ตลาดบ้านระจันนี่เดี๋ยวพาเดินไปเรื่อยๆดูซิว่ามีอะไรน่าสนใจอ่ะว่างมากันได้เลยอยู่ใกล้กรุงเทพแค่100 กว่ากิโล ปักหมุดมาเลยตลาดบ้านระจันนี่อันนี้บรรยากาศ เป็นกระท่อมเป็นเพิงหลังคาที่มุงด้วยแฝกโอ้ยมันย้อนยุคเนาะนี่อันนี้หิ้วกลับบ้านกันโอ้โห คือสินค้าที่นี่ถูกสินค้าพื้นบ้านพืชผักอะไรต่างๆที่ชาวบ้านเก็บมาขายก็ราคาถูกหิ้วกลับบ้านกันอีลุงตุงนางนี่เห็นไหมพืชผักต่างๆมีอ้าวอันนี้ขนมกงขนมสามเกลอโอ้ยเจ้านี้อร่อย ยังไงก็มาอุดหนุนกัน นี่น้ำตาลสดก็มี เนี่ยอันนี้ก็คือวิหารหลวงปู่ธรรมโชติยังไม่ 100% เนาะประมาณสัก 90% เนี่ยจวนละอันนี้ปิดทองเกือบหมดละลงรักปิดทองหลวงปู่ธรรมโชติองค์ใหญ่ที่สุดในโลกไปกราบไหว้นมัสการขอพรกันได้ในช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่เนาะ จากนั้นไปหาบน้ำแก้บนกันหน่อยบนอะไรแล้วไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ตำแหน่งหน้าที่การงานความรักบนอะไรกันแล้วแต่ไปแก้บนกันหน่อยจะ10 หาบ20 หาบ50 หาบ100 หาบแล้วแต่ ไปลงชื่อกันไว้แล้วก็ไปเอากระเป๋งเอาไม้คานมาหาบแล้วก็นี่ตักน้ำเทลงไปในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เพื่อแก้บน มีที่เดียวนะครับในประเทศไทย อย่าลืมนะเที่ยวกิ๊กก๊อกก็พามาชมบรรยากาศตลาดไทยโบราณย้อนยุคบ้านระจัน เรียกว่าให้ชมบรรยากาศโดยรวมอย่าลืมนะครับก่อนปีใหม่หรือว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่ใกล้จะถึงนี้ก็มาเที่ยวมาทำบุญสุนทานมาพักผ่อนหย่อนใจที่วัดโพเก้าต้นตลาดบ้านระจัน อยู่ที่อำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีปักหมุดมาเลย
และงานสุดท้าย
ตลาดบ้านระจันหรือวัดโพเก้าต้น
200,000 บาท
ทริปนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับเที่ยวกิ๊กก๊อก สวัสดีครับ
100 บาทท่านทำบุญ100ท่านมาฟังดนตรีนะครับ100 ตารางวาเท่ากับ คณะกรรมการมหามงคลสามัคคีนะครับและนอกจากนั้นนะครับในใบโฉนดธรณีสงฆ์ก็จะมีรายนามพระเถรานุเถระ ลงนามเป็นการ รูป เป็นนายกประจำที่หลวงพระที่ปิดทองปัจจุบันวัด